สวัสดีรอบดึกอีกแล้วจ้ะ ขณะนี้เวลาตี 3 48 นาที เลิกงานมาหิวค่ะทุกคน แต่ไม่รู้จะทำอะไรกิน เพราะมันไม่มีอะไรให้ทำ ก็เลยได้เอาวุ้นเส้นจากเมื่อตอนเย็นที่กินสุกี้อะค่ะ ก็เอามาซั่วน้ำปลาร้าดู มาชิมด้วยกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า น่าจะอร่อยแหละ เมื่อกี้ทำไม่ได้ชิม อร่อยอยู่นะทุกคน ใช้ได้ อร่อยอยู่เด้อทุกคน วุ้นเส้นซั่วน้ำปลาร้า ลองทำกินดู คงเลง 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 อร่อยเฉย แก้ขัดได้ เส้นยาวไม่ได้หั่นให้มันเล็ก ยาวหน่อย อร่อยเลยแหละทุกคน ลองไปทำกินดูนะ ซั่ววุ้นเส้น ซั่ววุ้นเส้นน้ำปลาร้า สงสัยจะได้ทำรอบสองแล้วเนี่ย ไม่อิ่ม อร่อย รู้สึกเหมือนจะไม่อิ่มทุกคน เดี๋ยวขอไปทำรอบสอง